สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบลกับพี่ฝนนะคะ หรือว่า S known as ก้อยดาวเย้วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Box Set Hormone ซีซั่นสองเราเลยดีกว่านะคะ ก็จะบอกว่าอาจจะได้ช้านิดนึงนะคะอาจจะเอ่อล่าช้าไปถึงปลายมกรานะคะพวกเราต้องขออภัยนะที่นี้จริงๆ ที่ได้ช้ามาก แต่ว่าเพราะอะไรคะพี่ฝน
คือว่า Box Set Limited Edition ของเราเนี่ยนะคะรายละเอียดมันเยอะจริงๆค่ะ
เยอะจริงๆค่ะ
นี่อันนี้ข้างหน้านะคะ layer แต่ละอันกว่าจะทำเสร็จเนี่ยใช้เวลาค่ะ แล้วดิวข้างในนะคะ
ค่ะ
ที่ใส่ดีๆของเราไม่ธรรมดา
อืม
นี่ก็มีภาพที่เป็นภาพวาดสีน้ำนะคะ สวยมากรายละเอียดยิบจริงๆค่ะ แล้วก็
ต้องค่ะ
ใน ดี วี ดี ของเรามี making of ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีเป็นกล่องเพลงด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า import มาจากญี่ปุ่นเลยนะ จะบอกว่าเล่มเนี้ยทั้งหมดอะหนักสองโลขึ้นนะพี่ฝน
ค่ะ เออหนักมากเพราะว่ารายละเอียดเราเยอะจริงๆค่ะ หน้าอื่นก็สวยมากแอะแอะ
ค่ะ ถูกต้อง แอะแอะยังไงคะ
แอบดูไม่ได้นะคะ
อ่า
อันนี้ให้สำหรับคนที่สั่งจองไว้แล้วเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วคือแล้วคือจะบอกว่าก็หมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับแค่คนที่ pre-order แล้วก็ซื้อเท่านั้นนะคะ คนที่ไม่ได้ pre-order นะคะ ก็เสียใจด้วยนะคะ
ค่ะ แต่เบลไม่ต้องเสียใจนะ
อืม
ฝนซื้อเผื่อแล้วอันนึง
อ้ายน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีแฟนดีก็อย่างนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะป่าฝน
ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ติดตามรอฮอร์โมน box set อันนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ปลายมกราได้จับจองกันแน่นอนนะคะ
ค่ะรับรองว่าคุ้มฟินเวอร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราขอไปชื่นชมกล่องหน่อยละกันนะ จะไปดูงานด้วยไปเช็คงานก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคนะ บ๊ายบายค่ะ สวยอ่ะ